สวัสดียามบ่ายอีกครั้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มีของดีมาโชว์ให้พี่น้องดูนะครับ ว่า นี่ครับซันดาฟาร์มก็มีแต่ควายตัวเล็กๆเนี่ยครับแม่ควาย แม่ควายตัวนี้ประวัติ ชื่อว่าแม่เหลือง พี่น้อง เอฟ ซี น่าจะคุ้นเคยกับแม่เหลืองเป็นอย่างดีนะครับเพราะเป็นควายเก่าแก่ที่ซันดาฟาร์มซื้อมา ตั้งแต่เริ่มมาอยู่ที่นี่นะครับซื้อมาก็ ห้าปีแล้วนะครับซื้อแม่เหลืองมาห้าปีแล้ว แม่เหลืองนี่ออกลูกให้ซันดาฟาร์มสองสามสี่ เห็นนะ มาอยู่ด้วยกันเนี่ย ให้ลูก ดูเหมือนจะสี่ตัวนะครับแล้วก็ แท้งซะสองตัวนะครับแท้งซะสองตัว นะแล้วนี่ตัวนี้ตัวที่สี่ พี่น้องดูดิครับความใหญ่โตของนาง เนี่ยแม่เหลืองนี่ สูงร้อยสี่สิบ ฮะสูงร้อยสามสิบปลายปลายร้อยสี่สิบอะครับ อ่าแต่ก็ไม่ไม่โผล่เยอะโผล่ร้อยสี่สิบก็ไม่เยอะ แต่ดูสิครับเวลาผสมเทียมแล้ว นี่ให้ลูกออมสินผมเคยลงไปแล้วหลายรอบแล้วนะครับเดี๋ยวลูกออมสินตัวนี้ น้องออมทรัพย์ไอ้น้องออมบุญนะครับน้องออมบุญ เนี่ยพี่น้องครับออมบุญนี่ อายุสองขวบ กว่าๆแล้วนะครับผม ไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดมาให้พี่น้อง นะครับผมไม่ได้ดูวันเดือนปีเกิดออมบุญตอนนี้ออมบุญตั้งท้องได้ประมาณสามเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ตั้งท้องกับพี่ทองดำ นะครับทองดำก็เป็นลูกของพ่อทองตีนโตครับนี่ นี่พี่น้องดูความต่างกันนะ แม่กับลูกยืนห่างกันตอนนี้เกือบเกือบเกือบคืบแล้วครับ <coughs> เกือบเกือบคืบแล้วออมบุญนี่สูงร้อยห้าสิบได้แล้วนะครับแต่ยังไม่เคยวัดแต่ดูจากสายตาเนาะ เพราะในคอกนี้มีควายสูงร้อยห้าสิบอยู่ <coughs> ไม่ไม่กี่ตัวนะครับสองสามตัว ออมบุญก็เป็น เอ่อน่าจะเป็นตัวที่สี่ ใช่ไหมเอ่อในคอกมีร้อยห้าสิบอยู่ประมาณสี่ห้าตัวครับทั้งออมบุญด้วย นอกนั้นก็จะเป็นควายเนี่ยครับร้อยสามสิบกว่ากว่า เอ่ออย่างน้องบัวทองนี่ร้อยสามสิบกว่า อ่านี่เจ้าพุนพินนี่ก็ พุนพินนี่ก็ร้อยสามสิบกว่าไม่ถึงร้อยสี่สิบนะครับจะเตี้ยกว่าแม่แม่เหลืองอยู่สักหน่อย สำหรับพุนพินแต่ก็ห่างจากแม่เหลืองไม่เท่าไหร่ครับสูสีกัน สำหรับน้องพุนพินนะ นี่ครับ เป็นที่ยืนยันนะพี่น้องผมซันดาฟาร์มขอยืนยันว่า แม่ควายนะครับไม่จำเป็นจะต้องใหญ่โตถึงจะให้ลูกใหญ่นะครับ เนี่ยเป็นที่ประจักษ์เลยนะครับผมเทียบให้พี่น้องเห็นเห็นเลยเนี่ยเข้าเฟรมหน้ากล้องเดียวกันไม่ต้องเป็นเรื่องบอกเล่าหรอกครับ ไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่าว่าพี่น้องครับผมคิดว่านะผมผมไม่ต้องคิดว่า เห็นกันกระจะกับตาเลยพี่น้องเห็นไหมครับระหว่างแม่กับลูกลูกสองขวบกว่าแม่ เอ่อก็แปดเก้าปีแล้วนะครับแม่นี่แปดเก้าปีแล้ว ก็ดูสิครับว่า ห่างกันเป็นฝ่ามือเป็นฝ่าเป็นคืบเลยนะครับ แข้งขาคนละเรื่องเลยนะ แม่เป็นควายแข้งเล็กๆแต่เป็นควายท้องอ่างนมดี นะครับดูให้ลูกการให้ลูกเลยครับ มันอยู่ที่พ่อพันธุ์นะพี่น้องอยู่ที่พ่อพันธุ์ควายให้ลูกดีกาซันดาฟาร์มขอ การันตีอีกคนหนึ่งว่าไม่จำเป็นต้องเป็นแม่ที่ใหญ่โตนะครับ แต่ ถามว่าแม่ที่ใหญ่โตให้ลูกดีไหมดีครับดีนะครับแต่บางตัวก็ให้ลูกไม่ดีก็มีนะ เราก็ไม่จำเป็นพี่น้องครับเรามีควายระดับไหนมีวัวระดับไหน ก็ไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนวิ่งหาซื้อให้มันเสียเงินเสียทองนะครับให้มันเสียเงินเสียทองเยอะเราใช้ควายในฝูงเรานั่นแหละครับพี่น้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับใช้ควายในฝูงเรานี่แหละพัฒนาไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้ของดีเองถ้าเรายังไม่หยุดพัฒนานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะได้ของดีเองพัฒนาไปหาพ่อดีๆมาผสมน้ำเชื้อดีๆชอบพ่อไหนก็มาผสมนะครับเนี่ย ตอนนี้ซันดาฟาร์มก็จะมีควายเผือก ตัวใหญ่ๆไว้นะครับเริ่มมีแล้วนะครับเพราะซันดาฟาร์มไม่หยุดพัฒนานะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ